แม่แตงโมยอมรับส่งโทรศัพท์ให้บางแจ็คเองวันที่25พฤษภาคมทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของแม่แตงโมแถลงข่าวถึงประเด็นมือถือแตงโมอยู่ที่ใครและภาพของแตงโมที่ปรากฏใน Facebook ทนายเดชากล่าวว่าประเด็นมือถือแตงโมได้รับการยืนยันจากแม่แตงโมว่าอยู่ที่บางแจ็คโดยส่งไปยังสหรัฐอเมริกาการส่งดําเนินการทางฟรียนีโดยแม่แตงโมด,ดําเนินการเองทั้งหมด ซึ่งบางแจ็คติดต่อมาหาแม่และคุยกันบ่อยจนสนิทโดยบางแจ็คอ้างกับแม่ว่ามีพยานหลักฐานสําคัญจนทําให้แม่เชื่อว่าเป็นฆาตกรรมทนายเดชากล่าวว่าส่วนประเด็นซื้อมือถือแม่ไม่ได้พูดบอกเพียงว่าหลังรับมือถือจากตํารวจสพนนทบุรีต้องการค้นหาความจริงว่าลูกตายเป็นฆาตกรรมหรือไม่จึงได้ติดต่อแอปเปิลประเทศไทยเพื่อกู้ภาพ โดยมีทางภาพทั่วไปและภาพไม่เหมาะสมแต่ดำเนินการไม่ได้จากนั้นได้หลงเชื่อบังแจ็กว่าสามารถกู้ภาพได้และอาจบ่งชี้ว่าเป็นการฆาตกรรมโดยพบมีสองภาพที่ลบไปเป็นภาพใส่ชุดนอนในโรงแรมที่ยังกู้ไม่ได้โดยไม่เกี่ยวข้องกับคดีแต่บังแจ็กอาจนำข้อมูลไปให้ยูทูบเบอร์คนดังว่ามีสองภาพเก่าๆก,กว่าหนึ่งล้านภาพไปเชื่อมโยงและเชื่อมไปยังยูทูบเบอร์คนดังสุดท้ายก็ไม่มีภาพนี้ เมื่อถามว่าบังแจ็คนํามือถือไปเพราะอะไรทนายเดชากล่าวว่าแม่บอกว่าบังแจ็คจะนําไปค้นหาพยานหลักฐานจึงหลงเชื่อและส่งไปโดยแม่ขอเวลา2วันและจะพูดเองแต่วันนี้ให้ตนพูดก่อนสรุปคือมือถืออยู่กับบังแจ็คทําให้การดำเนินการทางเฟซบุ๊กน่าจะเป็นฝีมือของบังแจ็ค เมื่อถามถึงภาพลับที่ส่งไปหาคนสนิททนายเดชากล่าว่าแม่น่าจะทราบและไม่ขอตอบว่าที่พัานมาแม่โกหกหรือไม่ให้คิดกันเอาเองโดยแม่เครียดและไม่สามารถรอสองวันได้เพราะตนจะเสียไปด้วยวันนี้เลยขอถามแม่และแถลงข่าวไปให้เรื่องจบส่วนมือถือจะถามแม่ว่าจะตามกลับมาหรือไม่โดยแม่อ้างทำไปเพราะเจตนาดีที่ทำทนายเดชากล่าว่าแม่ไม่เคยแจ้งล่วงหน้าจะให้บังแจ็ค โดยวันที่มีข่าวก็ถามแม่ไปด้วยซึ่งส่งไปสหรัฐได้ประมาณ2สัปดาห์แล้วแต่ไม่แน่ใจว่าส่งไปวันไหนส่วนค่าส่งมือถือประมาณ2,000กว่าบาทส่วนค่าตอบแทนยังไม่ชัดอะไรที่ไม่ชัดไม่พูดดีกว่าไม่อยากกล่าวหาโดยเฉพาะเรื่องเงิน2-3แสนบาท เมื่อถามว่ามีคนอื่นรับทราบหรือไม่ทนายเดชากร่าวว่าปกติแม่จะทําคนเดียวไม่เคยปรึกษาใครเมื่อถามว่าแม่จะแจ้งความบางแจ็คหรือไม่ทนายเดชากร่าวว่าแม่บอกขอเวลาคิดสองวันและจะ,ะแถลงข่าวโดยแม่ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าตอนนี้คุยกับบางแจ็คหรือไม่เหตุผลที่ให้บางแจ็คไปเพราะอยากกู้ภาพที่เชื่อว่าแตงโมงกําลังโดนกระทําแม่ไม่ได้มีเจตนาปล่อยรูปที่ไม่เหมาะสมตอนแรกแม่เชื่อบางแจ็คมีเจตนาที่ดีทนายเดชากร่าว่าบางแจ็คควรหยุด เพราะการละเมิดสิทธิและพรบอรคอมเป็นความผิดโดยประสานพื้นที่สหรัฐให้ประสาน FBI ตรวจสอบแล้วทางเรื่องการกระทําและหนังสือเดินทงางทนายได้ชากล่าวว่าส่วนตัวยืนยันยังทําหน้าที่ทนายความต่อรอให้แม่หายเครียดก่อนแล้วจะคุยให้แม่ต้องระวังทั้งการถแถลงข่าวและการกระทําทุกอย่างโดยลูกชายก็เป็นห่วง ตอนนี้เป็นห่วงเรื่องสุขภาพจิตคุณแม่เพราะมีหลายคนเข้ามาให้ข้อมูลว่าเป็นการฆาตกรรมและให้แจ้งความซึ่งเป็นห่วงคนกลุ่มนี้ทนายเดชชากล่าวว่าจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบมียูทูบเบอร์คนหนึ่งโดนหลอกและหลงเชื่อว่ามีการก่อเหตุนบนเรือโดยหลงเชื่อบังแจ็คไปด้วยโดยจะถามคุณแม่ว่ามีคลิปคุยกับยูทูบเบอร์ด้วยหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจาก b l o c k a n i m o c o m ขอบคุณค่ะ